เรื่องย่อ ขมิ้นกับปูน ปีพุทธศักราช 2486 เมืองไทยมีความเปลี่ยนแปลงด้านการเมืองและสังคม โดยจอมพลป.พิบูลสงคราม แต่ยังมีสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงตามคือ ความเกลียดชังระหว่างสองตระกูล คือ ตระกูลของพระยาอภิบาลบำรุงและตระกูลของพระวิจิตรศิลปการ เนื่องมาจากคุณแม่ของพระยาอภิบาลบำรุงหนีตามคุณพ่อของพระวิจิตรไป นำความเสื่อมเสียมาสู่ตระกูลพระยาอภิบาลอย่างยิ่ง แต่สองตระกูลนี้ก็หนีกันไม่พ้น บ้านติดกัน ยิ่งเกลียดชังกันเท่าใด ยิ่งใกล้ชิดกันมากขึ้นเท่านั้น พระยาอภิบาลมีทิฐิแรงกล้า รักศักดิ์ศรี ไม่ยอมลงให้ใครง่ายๆ หัวสมัยเก่า อนุรักษ์นิยมต่อต้านการเปลี่ยนแปลง พระยาอภิบาลมีบุตรชายหนึ่งคนคือ พระนิติลักษณ์ธรรมสถิต มีธิดา3คนคือ คุณปริก คุณจำปา และคุณปีบ ในรุ่นหลานของตระกูลซึ่งเป็นลูกของพระนิติลักษณ์ได้แก่ ปัทมา ปวีนา และปารมี การเลี้ยงดูของพระยาอภิบาลส่งผลให้ลูกชาย พระนิติลักษณ์และบรรดาลูกสาว แม่ปริก แม่จำปา แม่ปีบ น้อมนำความคิดพระยาอภิบาลตั้งแต่เด็กๆ ไม่ว่าพระยาอภิบาลจะมีความคิดไปทางใด พระนิติลักษณ์จะเอออห่อหมกไปเสียทุกอย่าง แต่แม่ปริก แม่จำปา แม่ปีบ บางทีไม่เห็นด้วยกับบิดา แต่ก็เกรงใจว่า มีความเกรงใจโดยไม่มีเหตุผล ทำให้แม่ปีบที่เคยแอบรักอยู่กับทำนอง พอรู้ว่าทำนองเป็นลูกพระวิจิตรจึงตีตัวออกห่าง วิสัยผู้ชายไม่มีใครรอ ทำนองจึงไปแต่งงานกับพิสมร หลานสาวทั้งสามคนมีวิธีการกับคุณปู่ที่แตกต่างกัน ปัทมาเลือกที่จะฝ่าฝืน ปวีนาเลือกที่จะยอมรับ ปารมีเลือกที่จะเรียนรู้ เมื่อทางราชการเปลี่ยนแปลงไม่ให้มีการใช้ยศถาบรรดาศักดิ์ พระนิติรักษ์จึงลาออกจากราชการ ส่วนฝ่ายพระยาอภิบาลก็เกษียณพอดี หลังสงครามโลกครั้งที่สอง พระนิติรักษ์ทำการค้าและถูกโกง ทำให้ตระกูลอภิบาลบำรุงเริ่มเสื่อมถอย เงินทองร่อยหรอ ผิดกับตระกูลของพระวิจิตรที่เจริญมั่งคั่งขึ้น ปริก จำปา ปีบ เริ่มนำของเก่าออกมาขายประทังชีวิตให้อยู่รอด ดูเหมือนการเชื่อฟังพระยาอภิบาลด้วยความเกรงใจ เกรงกลัวไปทุกเรื่อง ไม่สู้จะเป็นผลดี การไม่ทำตามรัฐบาล โดยไม่ไปร่วมโกงก็ถูกต้องอยู่หรอก แต่บางเรื่องก็สมควรต้องเปลี่ยนแปลง ผู้หญิงก็สามารถทำอาชีพหาเลี้ยงครอบครัวได้ไม่แพ้ผู้ชาย จนต้องนำความรู้ในเรือนมาใช้เพื่อหาเลี้ยงตัวเอง ด้วยการเปิดร้านขายกับข้าว พระวิจิตรศิลปการเลี้ยงดูลูกหลานให้เติบโตมาเป็นคนหัวสมัยใหม่ เป็นไผ่ลู่ลมต่อเหตุการณ์บ้านเมืองต่างๆ ทำให้ตระกูลพระวิจิตรมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่ารัฐบาลจะเปลี่ยนไปทางไหนก็ตาม เขาไปทั้งหมด ปัทมาขออนุญาตไปเรียนต่อที่ศรีราชากับเพื่อนรักทานตะวัน และได้พบรักกับคุณธนาน้าของทานตะวัน ปวีณาเป็นเด็กสาวช่างฟ้อง อิจฉาปัทมาจึงฟ้องพระยาอภิบาลว่า ปัทมาแอบคบกับทานตะวันและธนา หลานและลูกของพระวิจิตร ปัทมาจึงถูกเฆี่ยนอย่างหนัก จนเริ่มเก็บกด แข็งกระด้าง และเจ้าทิฐิโดยไม่รู้ตัว ปัทนาจึงถูกตีอย่างรุนแรงและถูกจับไปบวชชี ทานตะวันและธนาช่วยปัทมาหนีออกจากวัดได้ ปัทมาจึงแต่งงานกับธนา พระยาอภิบาลโกรธแค้นมาก ตัดปัทมาออกจากตระกูล ธนาเป็นพวกหัวสมัยใหม่นึกจะทำอะไรก็ทำ ไม่สนใจในประเพณี ธนาพาปัทมาหนีจากการบวชชีไปแต่งงาน เป็นการหักหน้าพระยาอภิบาลให้เกิดความแค้นมากขึ้น เหมือนไฟสุมไฟ ธนาเหมือนผู้ชายทั่วไปที่เมื่อแรกรักก็เอาใจใส่ทุกอย่างเต็มที่ พอหมดช่วงนั้นมาแล้ว ธนาเอาใจใส่ปัทมาน้อยลง เป็นเพราะว่าปัทมาและธนาถูกเลี้ยงดูมาแตกต่างกัน การศึกษาไม่เท่าเทียมกัน ธนาชอบเข้าสังคมพบปะอยู่กับญาติญาติ ปัทมาเข้ากับญาติญาติของธนาไม่ได้ ชอบอยู่โดดเดี่ยว ถูกเลี้ยงมาแบบกักขัง ปัทมาจะให้ธนาอยู่กับเธอตลอดเวลา ปัทมารักและทุ่มเทธนาเสมอต้นเสมอปลาย ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ธนาผู้ถูกปลูกฝัง รักความก้าวหน้าจึงไปศึกษาต่อต่างประเทศ ความสัมพันธ์ระหว่างธนาและปัทมาเริ่มมีปัญหา ดูเหมือนว่าจะไม่ยั่งยืน ความรักไม่มั่นคง ไม่มีความเชื่อใจ ก็ถูกยุแยงได้เสียง่ายๆ การยอมรับทุกอย่างของปวีณาคือประจบพระยาอภิบาล รู้ว่าพระยาอภิบาลชอบอะไรก็จะทำทุกอย่างทันที ไม่สนว่าเรื่องนั้นจะชั่วหรือดี พระยาอภิบาลผู้ยึดติดกับคำยกย่องคำสรรเสริญ จึงเอ็นดูปวีณาเป็นพิเศษกว่าหลานคนอื่นๆ ปวีณามีทั้งความดีคือตั้งใจเรียนหมั่นหาความรู้ใส่ตนเองอยู่เสมอ ไม่พึ่งพิงผู้ชาย ความไม่ดีคือมีความอิจฉาริษยา เห็นใครดีกว่าไม่ได้ การได้กดหัวกดคนอื่น แล้วคิดว่าตัวเองอยู่สูงกว่านั่นคือความสุข แท้จริงแล้วความริษยาเป็นเหมือนไฟเผาไหม้จิตใจตลอดเวลา ความสุขที่แท้จริงคือการที่เรารู้สึกว่าไม่ต้องอยู่สูงกว่าใคร ไม่ต้องอยู่ต่ำกว่าใคร อยู่ตรงที่ที่เรามีความสุขและพอใจเท่านั้นก็พอ การเรียนรู้ของปรมีดูเหมือนว่าจะดีที่สุด ปรมีเป็นหลานที่พระยาอภิบาลเกลียดมาก เรียกได้ว่าแค่เห็นหน้าก็ไม่ชอบ ไม่อยากให้อยู่ใกล้ เพราะปรมีหน้าตาละม้ายคล้ายกับคุณยาทวดที่หนีไป ปรมีเลือกที่จะอยู่นิ่งๆ แล้วคิดเรียนรู้สิ่งต่างๆ สิ่งใดดีก็รับเอาไว้ สิ่งไหนไม่ดีก็ไม่รับ ไม่ใช่ฝ่าฝืนหรือยอมรับไปเสียทั้งหมด แทนพงษ์จบจากเมืองนอกและเป็นอาจารย์สอนพิเศษ แต่ไม่ได้รับวัฒนธรรมของฝรั่งเข้ามาจนหมด ลักษณะของแทนพงษ์เลือกที่จะเรียนรู้ในสิ่งที่ผิดและสิ่งที่ถูก ไม่ได้เห็นด้วยกับพ่อและปู่ของเขาทุกอย่าง ทันพันธ์มีลักษณะที่แตกต่างจากพ่อและปู่ไปโดยสิ้นเชิง ถึงแม้ว่าทันพันธ์จะจบจากนอก ก็ยังเรียนรู้ที่จะรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน เห็นอกเห็นใจผู้อื่น ทำการต่างๆ อย่างค่อยๆเข้าใจ ด้วยเหตุนี้ ทันพันธ์จึงสามารถเอาชนะใจของพระยาอภิบาลได้ ทันพันธ์แอบชอบปรมีอยู่ จึงทำให้ความรักของทั้งสองคนนี้จบลงด้วยดี ไม่ทุกข์ทรมานเหมือนวิธีการของธนากับปัทมา ตัวละครหลัก พระยาอภิบาลบำรุง ทำงานราชการรับใช้แผ่นดินด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ภาคภูมิใจในบรรพบุรุษที่สืบทอดงานราชการ เป็นคนยึดมั่นถือมั่น ภูมิใจในเกียรติยศ ชื่อเสียง และคุณความดีที่สั่งสมมายาวนาน เฉลียวฉลาด มีความทิฐิในตัวสูง ยอมหักแต่ไม่ยอมงอ แม้ว่าชีวิตจะลำบากเพียงใด ก็ไม่ยอมก้มหัวให้คนโกงเป็นอันขาด เกลียดชังครอบครัวพระวิจิตรมาก เพราะมียศต่ำกว่า แต่ประจบสอพลอจนร่ำรวย อยู่สุขสบาย ประกอบกับในอดีต แม่ของพระยาอภิบาลหอบเสื้อผ้าหนีตามพ่อของพระวิจิตร ทำให้พระยาอภิบาลยิ่งเคียดแค้นตระกูลของพระวิจิตร สั่งสอนลูกหลานให้เกียรติชัง ห้ามคบหากับบ้านพระวิจิตรโดยเด็ดขาด พระวิจิตรศิลปการ เป็นต้นอ้อที่เอนลู่ไปตามลม เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ก็เอาตัวรอดได้เสมอ พอรู้จักประจบสอพอ ฉลาดเอาตัวรอด วาทศิลป์ดี อารมณ์ขัน ไม่ยึดติดฝ่ายใด พร้อมปรับเปลี่ยนแปลงได้เสมอ เพื่อความสุขและอยู่รอดของครอบครัว ถูกพระยาอภิบาลตราหน้าเรื่องศักดิ์ศรีและเย้ยหยันว่ามีศักดินาสูงกว่า พระวิจิตรจึงเอาชนะด้วยเงินทอง เชื่อว่าเงินทองคือเกียรติที่คนในสังคมเคารพนับถือมากกว่าศักดิ์ศรี ปัทมา หลานสาวคนโตของพระยาอภิบาล โตมาพร้อมกับความกดดันของพระยาอภิบาล ที่สั่งห้ามไม่ให้ลูกหลานไปข้องเกี่ยวกับบ้านพระวิจิตร ปัทมามีนิสัยใจคอเหมือนพระยาอภิบาล ยึดมั่น ถือมั่น ทิฐิสูง ต้องการเอาชนะ ดื้อรั้น ไม่ฟังเสียงใครนอกจากความต้องการของตัวเอง เมื่อปัทนาพบรักกับธนาลูกชายของพระวิจิตร ก็หลงรักธนาหัวปักหัวปำ ธนาลูกคนเล็กของพระวิจิตร หัวสมัยใหม่ มีนิสัยเหมือนพระวิจิตร พร้อมเปลี่ยนแปลงเพื่อความสุข ทำทุกอย่างตามอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง เป็นคนมีเสน่ห์ อ่อนไหว หัวอ่อน มักเปลี่ยนแปลงความคิดตามคนรอบข้าง พระวิจิตรมีอิทธิพลต่อธนามาก ทำให้สุดท้ายชีวิตครอบครัวของธนาก็ไม่ราบรื่น เพราะธนาอ่อนไหวตามใจตัวเอง ทันพันธ์ ลูกชายคนสุดท้องของธำนุและพิสมร เป็นเด็กหนุ่มรุ่นใหม่ จบสถาปัตยกรรมจากเมืองนอก มีความคิดก้าวหน้า พร้อมจะเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งที่ดี ยึดมั่นในสิ่งที่ดีงามถูกต้อง เกลียดชังการทุจริตเอาเปรียบผู้อื่น จึงแตกต่างจากพระวิจิตรและธนุโดยสิ้นเชิง บ่อยครั้งไม่เห็นด้วยและขัดแย้งกับความคิดของคนในครอบครัว แต่ทันพันธ์ชื่นชมศรัทธาพระอภิบาล ซึ่งยึดมั่นในคุณความดีและรักศักดิ์ศรี พระยาอภิบาลชื่นชอบทันพันธ์ ยอมให้แต่งงานกับปารมีได้ โดยมีเงื่อนไขต้องเปลี่ยนนามสกุลมาใช้ของพระยาอภิบาล ปารมี หลานสาวคนเล็กของพระยาอภิบาล สวยที่สุดในบ้านหลังนี้ เป็นคนอ่อนหวาน อ่อนโยน กิริยามารยาทงดงาม รู้จักเข้าหาผู้ใหญ่ ปารมีเรียนรู้จากจำปา ปีบและปลิก คุณอาในบ้าน โตมากับความเกลียดชังที่พระยาอภิบาลบ่นด่า ปารมีมีใบหน้าละม้ายคล้ายย่าทวดที่หนีตามผู้ชาย ปารมีหวังจะใช้ความดีความอ่อนโยนของเธอบรรเทาความเกลียดชังในใจของพระยาอภิบาล ปวีณา หลานสาวคนกลางของพระยาอภิบาล เฉลียวฉลาด รักการเรียน ใฝ่หาความรู้พัฒนาตนเองให้เป็นที่ยอมรับและอยู่เหนือคนอื่น โดยเฉพาะกับครอบครัวพระวิจิตร เป็นหลานรักของพระยาอภิบาล ถือทิฐิและดื้อรั้น เอาแต่ใจตัวเอง ริษยาความรักของปัทมาและความสวยของปารมี พยายามทำทุกอย่างให้เหนือพี่เหนือน้อง และทำให้พระยาอภิบาลรักเธอ มักทำให้เกิดเรื่องราวเลวร้ายในบ้านเสมอ แทนพงษ์ลูกชายคนโตของธรรมนุ เป็นคนสุภาพ มีเหตุผล ไม่เห็นด้วยที่พระวิจิตรคอยหาเรื่องเอาชนะพระยาอภิบาล แต่แทนพงษ์ก็ไม่มีอำนาจจะห้ามใครได้ ไปเรียนต่อที่เมืองนอก กลับมาเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัย และสอนปวีณา ทำให้ได้รับรู้เรื่องราวของบ้านพระยาอภิบาล เขาคอยหาทางช่วยปัทมา หวังประสานสัมพันธ์ระหว่างสองครอบครัว แต่ตกเป็นเครื่องมือของปวีณา ทำให้สถานการณ์เลวร้ายหนักกว่าเดิม แทนพงษ์รู้สึกผิดจึงคอยช่วยเหลือให้ทันพันได้สมหวังในรักกับปารมี ทานตะวัน หลานสาวของพิสมร ซึ่งพิสมรรับมาเป็นลูกบุญธรรม เป็นคนฉลาด สาวสมัยใหม่ มีความคิดอ่านที่ดี เป็นที่รักใคร่ของทุกคน ทานตะวันหลงรักธนามานานแล้ว แต่เมื่อรู้ว่าธนารักปัทมา ก็ยอมถอดใจ เสียสละช่วยเหลือธนาให้ได้แต่งงานกับปัทมา ไม่ว่าจะมีผู้ชายกี่คนมาจีบ ทานตะวันไม่เคยปลงใจรักใคร ยังคงมอบความรักความหวังดีให้ธนาเพียงคนเดียว หลังจากรู้ว่าธนามีปัญหากับปัทมา ก็คอยปลอบโยนธนา จนเผลอสารภาพรักธนา ธนาตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตกับทานตะวัน จนปัทมาคลั่งเป็นบ้า ทานตะวันรู้สึกผิดมาก ตัดสินใจเลิกกับธนา ใช้ชีวิตเพียงลำพัง พนิติรักษ์ธรรมสถิต ลูกชายคนโตของพระยาอภิบาล ข้าราชการที่ทำงานด้วยความสุจริต เป็นความหวังของพระยาอภิบาลที่จะเห็นพระนิติลักษณ์เป็นใหญ่เป็นโต เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พระนิติลักษณ์ลาออกจากราชการ พยายามหางานอื่นแต่ล้มเหลว โดนเพื่อนโกง พระนิติลักษณ์ยิ่งกดดันกับลูกสาว หวังให้ลูกสาวทำตัวให้ปู่ภูมิใจ พระยานิติลักษณ์เชื่อมั่นในตัวเองสูง คิดว่าผู้ชายคือผู้นำ เฉลียวฉลาดกว่าผู้หญิง ไม่เคยฟังความคิดอ่านของน้องสาวอย่างคุณปริก คุณจำปา หรือคุณปีบ และแต่เมื่อถึงจุดตกต่ำสุดของชีวิต พระนิติลักษณ์ก็เรียนรู้ว่าการยึดติดก็เหมือนบ่วงที่พันรัดตัวเอง ทำนุลูกชายคนโตของพระวิจิตรโตมากับความสุขสบาย พระวิจิตรเลี้ยงอย่างตามใจ ต้องการอวดและข่มครอบครัวพระยาอภิบาล ว่าตัวเองร่ำรวยและเลี้ยงลูกหลานได้อย่างสุขสบาย ทำนุติดนิสัยรักสบาย ทำงานไม่เป็น คอยแบมือขอเงินพระวิจิตรตลอดเวลา ทำนุรักครอบครัว ปนเปื้อความสุขของภรรยาและลูกๆด้วยเงินทอง ใช้ชีวิตฟุ้งเฟ้อ ปีบ ลูกสาวคนเล็กของพระยาอภิบาล เป็นสาวสวย หวาน ศรัทธาในความรัก ปีบหลงรักกับทำนอง ถูกชะตาในนิสัยใจคอ แต่พอรู้ว่าทำนองเป็นลูกพระวิจิตร ปีบก็ต้องตัดใจเลิกคบหา และครองโสดจนถึงปัจจุบัน ปีบจึงพยายามสอนหลานๆให้เลิกข้องเกี่ยวกับชายบ้าน พระวิจิตร เธอไม่ต้องให้ใคร ต้องมาเสียใจเหมือนกับเธออีก แม้ว่าภายในใจ ปีบยังมีใจให้ทำนองและยึดมั่นในความรักครั้งนั้น ทำนองลูกชายพระวิจิตรแต่มีนิสัยแตกต่างจากพระวิจิตร ทำนองเป็นคนอัธยาศัยดี มีเหตุผล มีความเป็นผู้ใหญ่สูง ทำนองหลงรักปีบ แต่ปีบบอกเลิกและไม่ติดต่อกับเขาอีกเลย ทำนองยังมีใจให้ปีบ พระวิจิตรบังคับให้แต่งงานกับทารีเพื่อผลประโยชน์ ทำนองจำต้องแต่งงานตามหน้าที่ แต่ใจเขายังมอบให้ปีบเสมอ ทำให้ครอบครัวของทำนองไม่ประสบความสำเร็จ